สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเซอร์ไพรส์พี่เล้งค่ะ
ใช่แล้ว
ก็คือพี่เล้งยังไม่มานะคะ คือเรานัดไว้
เด็ดเพื่อ
ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว พี่เล้งก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเตรียมการเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราเพิ่งค้นพบว่าเมื่อเช้าเป็นวันอะไรคะ
วันเกิดพี่เล้งค่ะ
เราก็เลยจะไปเตรียมงานก่อนนะคะ
เออเราหาร้านเค้กกันก่อนนะคะ
เอ่ม ไม่เค้กเอ่ม เอส แอนด์ พี มีป่ะที่นี่
มีฝั่งโน้นอะนั่นไง
โอ้ เราจะไป
ไปเวอร์
เอสแอนด์ พี ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเตรียมงานกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ภารกิจต่อไป <laughs> ก็
เริ่มแล้ว
ก็จะไปซื้อเค้ก เมื่อกี้ไปดูที่ เอส แอนด์ พี แล้วก็ไม่ถูกใจเนาะ
ใช
คือไม่ใช่ไม่ถูกใจแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เล้งชอบกินอะไร
่ ปัญหาหนักมาก มาเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่รู้เขาชอบอะไร
คือเหมือนแบบลางๆว่าพี่เล้งไม่กินกาแฟ แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันนะคะ ตอนเซอร์ไพรส์พี่เล้ง
เอิมเราจะไปร้านไหนต่อกันคะ
<laughs> จำชื่อร้านไม่ได้
เราจะไป Secret Recipe นะคะ
ใช่ค่ะ ตามนั้นเลย
ไม่นั้นก็ดูที่ Amor เฮ้ยแต่พี่เล้งบอกว่าพี่เล้งชอบกินอีแยมโรเนี่ย หรือว่าเรามาซื้อแยมโรนี้ดี
เดี๋ยวพี่เล้งดู เราก็คือนัดกันแบบไม่ดูไม่ดูวันเกิดเขา
อุ้ยนะ นะ เออ หน้าสดมากเลย ตาบวมมากอะ
เนี่ยถือว่าผ้าผ้าปิดปากช่วยเราไว้ แต่ว่าผมปิด
โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เราเดินจากยาโยอิเมื่อกี้ จริงๆเรากะว่าจะกินยาโยอิเพราะว่าเราได้เตรียมการมาอย่างดี
อ๋อดีนิดนึงพี่เล้งบอกว่าพี่เล้งอาจจะมาสายแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวเพิ่มนะคะ
โอเค จริงๆเราไม่ได้ว่าอะไรที่พี่เล้งมาสายนะคะ เพราะว่าเป็นผลประโยชน์สำหรับครั้งนี้ครั้งเดียว แต่ครั้งอื่นคือไม่อยากรอแล้ว เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
โหดร้ายจัง
โอเค มาถึงแล้วนะคะ
นะคะ แล้วก็ได้เค้กให้พี่เล้งเรียบร้อยนี่นะครับสตรอเบอรี่
ตอนนี้นะคะ เราก็ไปเตรียมการที่ยาโยอิมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กำลังจะเดินกลับมาเอาเค้กนะคะ
ใช่
และตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ กี่โมงแล้ว
อืมเช็คแป๊บตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกค่ะ
พี่เล้งยังไม่ถึงเลยค่ะ พี่เล้งยังไม่ถึง ดูเอาไว้นะคะว่า คนชอบมาสายเป็นยังไง
สายเบาๆใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาเอาเค้กกันนะคะ
แสดง ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับร้าน
โยโยอิค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากตอนนี้พวกเราหิวกันมากๆเลยนะคะ อ่าเมนูที่ของเขาสั่งนะคะก็คือน้ำชาเขียวอันเนี้ยค่ะ refill ซึ่งตอนนี้อิ่มมากก็เลยขออนุญาตกินแค่น้ำแก้วเดียวนะคะแต่ว่า มาดูกับอีกสองเมนูของปันแล้วก็แบมดีกว่าค่ะปันกินอะไรคะเนี่ย
วันนี้เป็นกุ้งเทมปุระราเมงค่ะ
อ่ารสชาติเป็นยังไงคะเนี่ย
อร่อยมาก เปรี้ยวๆ ไม่เผ็ดมากค่ะ
นี่ต้องลองมากินดูนะคะพอนี้เป็น special ราเมงของเยลอีเลยอันนี้ของแบม
เอ่อวันนี้นะคะกินเป็นเมนูฮอกไกโดราเมงค่ะ สูตรต้มยำ ก็เป็นเอ่อเมนู special อีกเมนูหนึ่งอร่อยมากๆค่ะเดี๋ยวต้องมาลอง
ต้องมาลองนะคะอย่าลืมมาลองกันนะคะ
ลองชิม
ก็หลังจากที่พวกเราอ่ะกินกันเสร็จแล้ว พวกเราก็จะไป ไปไหนนะ อ๋อ พวกเรานะคะก็จะไปช้อปปิ้งกัน แล้วเราก็จะไป ไปไหนไปใส่นะ
ไปบ้านปันค่ะ
ไปบ้านปันเพื่อเราจะมาลองชุดแต่งตัวทำนู่นทำนี่กันนะคะ ก็มาติดตามกันไปกับบล็อกของแบมนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันตอนนี้หิวมากแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวกันเนาะ บาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ได้เลยไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอให้สอบติดมหาลัยแล้วกันนะคะ แถได้ วันนี้จะมาตัดเค้กนะคะ เนื่องจากเซอร์ไพรส์ของแบมและปันคือนี่โง่มากเลยก็คือเขาเซอร์ไพรส์กันแต่ก็ยังไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือจะมาตัดเค้กกันแล้ว เอาละค่ะ อันนี้เป็นเค้ก
เออเป็นการถ่ายกองสอดกองมากเลยอะค่ะ คือมันควรเอ่อวิปครีมหนึ่งก้อนควรจะคู่กับสตรอเบอรี่หนึ่งข้างไหมคะ
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ แต่คือมันจะใหญ่มากเว้ยถ้าเป็นแบบ วิปครีมอันนึงแล้วก็สตรอเบอรี่อันนึงคือเขาไม่มั่นใจพวกแกจะกินกันหมดไหม นี่นะคะก็คือเค้กที่สมบูรณ์
น่า perfect นะคะ
สวยมาก อันนี้ยกให้แบมก่อนเลยนะคะ เพราะว่าใหญ่มาก ใหญ่ให้เข้ากับแบม
โอ้ เหมือนเหมือนเราด่าเบา
อ่าปันอยากได้ทั้งก้อนเลยไหม
ได้
ทั้งก้อนเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตกใจนะตกใจนะ
หมายถึงทั้งชิ้น
โอเค ใหญ่เช่นเดียวกัน
ขอล้างเลย
อือหือ
โห perfect ไม่ไม่
อ่า
ได้อยู่ขอบคุณค่ะเนี่ยเป็นสิริมงคล
ขอบคุณค่ะ เป็นสิริมงคลมากินกันค่ะ
อืมมันอยากได้
นี่พี่แรงเป็นไงบ้าง
อยากได้ insert ส่วนนี้
หมดแล้วอุ้ยปักทูบเลย
พร้อมนะ
มา
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you ทำไมพี่เล้งเหมือนเหมือนโดนฟังโครงการมากกว่า
ยังไม่ตื่นไงแต่แบบตอนนี้ตื่นแล้ว แถมแถมถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายหน้าคือถ่ายตั้งแต่พี่เล้งแก็บมีดแล้วอะ